ในช่วงเชียร์ทีมไทยที่ช่อง7สีวันนี้นะคะไอพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะที่ทีมไทยชนะไต้หวันไปแบบสนุกเลยนะคะ ดูสิคะเจ้าภาพในอุตส่าห์เลื่อนเวลาแข่งขันนะคะ มาแข่งทุ่มหนึ่งให้คนเนี่ยเลิกงานมาดูแต่ดูภาพสิคะ โอ้โห มากันเท่านี้ขณะที่ทีมชาติไทยของเรานะคะกำลังใจสำคัญนั่นก็คือกองเชียร์กลุ่มนี้ค่ะ โอ้โห มากันเยอะแยะมากมาย เห็นแล้วมันก็คันไม้คันมืออยากจะเชียร์ด้วยนะคะไทยแลนด์สู้สู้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 ฮู้ฮู้ฮู้ ผมเสียทรงแล้วก็เหนื่อยเล็กน้อยนะคะ พี่แจ็คกี้นะคะกับน้องนินาอิจฉาใช่ไหมคะมาเชียร์ด้วยกันได้นะ ตีตั๋วเครื่องบินมานะ แต่อาจจะไม่ทันแล้วเอาเป็นว่าอายก็เชียร์แทนพี่แจ็คกี้แล้วนะคะ แล้วไม่ใช่แค่กองเชียร์ไทยเชียร์คนไทยกันเองนะคะ ยังมีนักข่าวไต้หวันนั่งข้างๆอายเองนะคะ ยังแอบเชียร์ทีมชาติไทยเลยค่ะ ดูสิคะว่านักวอลเลย์บอลสาวของเราเนี่ยมีกำลังใจเต็มเปี่ยมแล้วก็สู้ขาดใจได้ขนาดนี้นะคะ เห็นแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะคะ เบอร์ 7 คนนี้จะได้ลงสนามสักทีนะคะ โค้ชอ๊อตไม่เรียกสักทีนะคะ ถ้าจะเอาให้ใกล้เคียงความจริงนะคะ เดี๋ยวอายจะไปเป็นเงาของตัวสำรองดูนะคะว่าฝันนั้นจะใกล้เป็นจริงแล้วค่ะ เดี๋ยวเบอร์ 7 เตรียมเป็นตัวสำรองข้างสนามค่ะ แหมน้องๆเขาก็เก่งกันขนาดนี้นะคะ เห็นทีเบอร์ 7 นี้คงเป็นได้แค่นักข่าวจริงๆค่ะ กลับมาทำหน้าที่เป็นนักข่าวกันต่อนะคะ กับเกมสำคัญกับญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศในวันนี้เองนะคะ ต้องถามซุปเปอร์โค้ชค่ะ โค้ชอ๊อตคะว่าอย่างไรบ้างคะกับเกมกับญี่ปุ่นหนักหนาขนาดไหนคะโค้ชคะ
ก็เล่นกับญี่ปุ่นก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าเราก็แพ้เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 แมตช์ที่แล้วนะครับ เรื่องของความเหนียวแน่นของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังดีอยู่มากนะครับ เราต้องขยันที่จะรุกแล้วก็ท้อไม่ได้ แล้วก็ต้องหาจังหวะที่ดีเนี่ยเจาะนะเจาะบอลเร็ว เจาะบอลที่เขาตัวเล็กนะครับ และขณะเดียวกันเราต้องเสิร์ฟดีด้วยนะครับ
อ๋อนิ้งหน่องคะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงหนักใจแน่นอุราไหมจ๊ะ
ก็หนักใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าทีมเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ดี แล้วก็อยู่ในระดับโลกเลยอะเขามีเกมรับเหนียวมาก แล้วก็มีบอลรุกกลับที่เร็ว แล้วก็ต้องทำการบ้านกันเยอะนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าใจสู้กันร้อยอยู่แล้วค่ะ
สบายๆนะ เดี๋ยวช่อง 7 ถ่ายทอดสดให้ชมกันบ่าย 3 โมง
ค่ะ ก็
ยังมีเวลานะน้อง
ค่ะ ก็อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะคะ ช่อง 7 นะคะ
ถ่ายทอดสดเป็นว่าเดี๋ยวยังมีเวลาฝึกซ้อม เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงโอชานม
มันเหลือ
มันเหลือ
เบอร์7พร้อมมือยังไงอะไร
เบอร์ 7กินแรงตลอดไม่เคยลงเลยอ่ะ กินแรงเพื่อน
ไม่เอา เดี๋ยวเบอร์7พร้อมซ้อมดีกว่าพี่น้องไปซ้อมกันค่ะ
เออดีค่ะส่งพี่ไอายไปเล่นตลกให้
อืม <laughs> ไม่
<laughs> บรรดาสาวๆก็
มีสาระมีสาระก็ทำให้ผ่อนคลาย
ไป entertain ไปสร้างความบันเทิงใช่
ทำให้นักกีฬาที่กำลังเตรียมทีมอย่างเครียดโค้ชอ๊อตก็ผ่อนคลายด้วย
อืมใช่ไป
จังหวะไหนที่จะถามมีสาระก็ถามจังหวะไหนก็เล่น
ค่ะมีสาระก็มีแต่ว่าพี่ไอเขาเป็นคนร่าเริงอย่างงี้เก็บผักก็ได้ฮะทำอะไรอีกอะทำได้ทุกอย่างเป็นตัวสำรองก็ได้เออเลิศ
ได้หมด อืมใช่ ก็ลูกสาวก็นั่งดูอยู่ที่